สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คลิปเก็บตกนะครับ ผมลืมอธิบายไปนะครับกับ คลิปล่าสุดนะครับ เสียดายนะครับ มาเก็บตกให้นะครับ <coughs> คลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เนื้อหานะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ผม สนับสนุนนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ ก็ที่วิเคราะห์ไปนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ผมอาจจะมั่นใจ 100% นะครับ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับ ผมไม่ได้ฟันธงว่ามันจะเป็นตามที่ผมคิดหรือผมได้วิเคราะห์ไป นะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ผมไม่รับรองผลนะ คลิปนี้นะครับนะ มันเป็นเลขที่ คือ สูตรที่ผมทำมานะครับ 2สูตรเนี้ยนะครับ มันเป็นเลขที่จะมาบน นะครับ และคลิปนี้ไม่รวมหลักร้อยครับ แคบ แคบแต่ตัวเลขมันก็เยอะพอสมควร ซึ่ง ตั้งแต่ทำมานะครับ ตั้งแต่ทำมา1กุมภานะครับ1กุมภาปี64นะครับ เลขชุดนี้ นะครับ ไม่เคยหลุดเลย นะครับ ปีกว่าครับ นะครับไล่ดูได้เลยนะครับ ปีกว่า ไม่หลุดเนี่ยมันมีตัวไหนบ้าง นะครับ เอาทั้ง2สูตรนี้นะครับ มารวมกัน นะครับ มารวมกันตัวชนก็คือตัวชน นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเดียวนะครับ มันจะชนกันแบบนี้นะครับ งวดที่มันเข้าไม่ต้องนับครับ คือนี่คือชนที่แคบเห็นไหมช่องสีแดงนี่คือชนที่แคบ เรามาดูงวดที่มันหลุด นะครับ เรามาดูงวดที่มันหลุดนะครับ ไม่รวมหลักร้อยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่รวมหลักร้อย งวดที่มันหลุดคืองวดนี้ใช่ไหมครับ ถ้านำตัวเลขงวดนี้2สูตรสูตร1กับสูตรที่2มารวมกัน มันจะเด่น10กับหน่วยคือตัวไหนบ้างนะครับ ดูนะ สูตรที่ 1 8 9 นะครับ 0 1 ใช่ไหมสูตรที่ 2 9 0 1 มีแล้วนะครับเหลือแต่ 2 ยังไม่มี ฉะนั้น นี่งวดที่มันหลุดนี่นะงวดนี้นะ นี่นะครับ เห็นไหม ไม่ได้ดู นี่นะงวดนี้นะงวดที่มันหลุดนะ มันได้ 901 ใช่ไหมวงที่แคบนะครับ แต่นะครับ ถ้าเอาวงกว้างๆคือมันจะได้ 5 ตัวครับเด่น 5 ตัวแต่พิกัดแค่ 10 กับหน่วย คือ 10 กับหน่วยเนี่ยนะครับ จะต้องมีเลขภายใน 5 ตัวนี้ติดมาอย่างน้อย 1 ตัว นะครับฉะนั้นนะครับก็ถูก งวดนี้ก็มี2นะครับนี่คืองวดที่มันหลุดงวดที่มันเข้าไม่ต้องไปดูครับเพราะมันเข้าในตัวมันอยู่แล้วแล้วมาดูงวดที่มันหลุดอีกนะครับ30 ธันวานะครับ30 ธันวาเดี๋ยวนะครับผมกวนไม่เห็นผมก็ซูมนะครับตัวเลขมันเล็ก งวดวันที่30 ธันวานะครับงวดนี้นะ นะครับ30 ธันวามันหลุดถูกต้องไหมครับ มันหลุดถูกต้องนะ 0 0 6 8นะครับมันได้ชนกันก็คือ0 1 2 3 4มาเลข0หลักร้อยนี่คือขี้เหร่สุดครับ มาหลักร้อย นี่คือขี้เหร่สุดครับ0มาหลักร้อย นะครับและก็งวดล่าสุดนะครับที่มันหลุดด้วยกัน3งวดนะครับ มันก็จะได้8 9 0 1และก็2ออก6 4 2นี่ครับนี่ครับ นี่ มันจะได้เป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะ มันก็ยังดีที่ไม่รู้อะไรที่แบบหลับหูหลับตานะครับเนาะมันอาจจะช่วยได้นะครับก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับซึ่งงวดนี้นะครับเต็มมันก็คือนี่ครับ1 2 3 4และ5ครับ หลัก110หน่วยนะครับผมให้ 99.99% จะมานะครับ จะมาในหลัก110และหน่วยพิกัดแคบคือหลัก10กับหลักหน่วย คาดว่าจะมี1 2 3 4 5นะครับ นี่สั้นๆคลิปนี้ นะครับรอดูนะครับ ผมให้ถ้าสมมุติว่า รวมหลักร้อยด้วยเนี่ย 100% ยังไม่เคยหลุดตั้งแต่1พฤษภาปี64ยันวันที่2 1 กุมภาปี 64 ยันวันที่ 2 พฤษภาปี 65 ยังไม่เคยหลุดถ้ารวมหลักร้อยนะครับถ้าเอาแคบๆเฉพาะหลัก 10 กับหลักหน่วยนะครับหลุดแค่งวดเดียวครับ หลุดแค่งวดเดียวปี 64 งวดที่ 30 ธันวามันไปเข้าหลักร้อยถ้ารวมหลักร้อยด้วยจบเลยครับ 100% นะครับโอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับดีกว่างงๆซาวๆเลขท้ายรางวัลที่ 1 จะมี 1 2 3 4 5 รอดูนะครับแคบๆก็คือ 2 3 4 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ